นะคะกับพี่นิวกับพี่นัตตี้นั่นเอง
อันไหนพี่นิวพี่นัตตี้คะ
พี่นิวพี่นัตตี้ค่ะ
อันนี้พี่นิวพี่นัตตี้นะคะอันนี้ไม่ใช่พี่นัตตี้อันนี้พี่นิว
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะพี่นัตตี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมีของรางวัลมาแจกกัน
ยังไงคะ
ใช่ คือสมาชิกจาก True Vision นะคะ ไม่ต้องแขวนถุงเท้ารอเลยค่ะ เพราะปกติเนี่ย คือเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยน้องๆจะต้องเอาถุงเท้ามาแขวนรอ เพื่อให้ซานตาคลอสเนี่ยของขวัญมาใส่
ถูกต้องค่ะแล้วที่อย่างนี้ทำไงคะ
แต่สมาชิกของ True Vision ของเราเนี่ยไม่ต้องนะคะ เพราะว่า True Vision ของเราเนี่ยจะมีของขวัญเนี่ยส่งไปถึงที่บ้านเลย
ใช่แล้วค่ะ True Visions นะคะ ร่วมกับ CBeebies ค่ะ ชวนน้องๆ ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกับรายการเด็ก ที่นำทั้งสาระความรู้ความสนุกสำหรับน้องเล็กวัยเข้าเรียนนะคะ
ค่ะ
กับซีรีส์เรื่องใหม่ Andy's Wild Adventures ค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆนะคะ จะได้สนุกไปกับแอนดี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนดูแลสวนสัตว์ค่ะ ที่จะพาน้องๆ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางไปรอบโลกเลยค่ะ เพื่อที่จะไปพบเจอกับสัตว์ชนิดต่างๆเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ แมวแล้วก็เพื่อนนักประดิษฐ์ของเขาเลยค่ะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของสัตว์นะคะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ ติดตามชม Andy's Wild Adventures ได้ทุกวันเสาร์เวลา 6:50 น.นะคะ และทุกวันอาทิตย์ในเวลา 10:50 บ่าย 2:50 และ 6:50 ค่ะ เริ่ม 8 ธันวาคมนี้นั่นเองนะคะ และยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกสนุกลุ้นสิทธิ์รับรางวัลจากกระเป๋ากูดี้ที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ๆจาก CBeebies จำนวนทั้งหมด 10 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่น้องๆเนี่ยร่วมตอบคำถามนะคะ ผ่านทาง True Vision Fanpage ค่ะ www.facebook.com/truevision นะคะ ให้คลิกไลค์ทางหน้า True Vision Fanpage ค่ะ แล้วก็ตอบคำถามง่ายๆเลยค่ะ ว่าสามารถติดตาม
ค่ะ
Andy's Wild Adventure ได้ที่ช่องไหนหมายเลขอะไรนะคะ น้องๆตอบเสร็จแล้วเนี่ยกดแชร์ไปที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ได้ลุ้นรับรางวัลไปเลย ง่ายๆเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ เราเปิดให้ร่วมสนุกกันได้นะคะ แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มกราคมค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 8 มกราคม 2556 ค่ะ ทาง facebook.com/truevision สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02-615-9744 นะคะ หมดเขตรับของรางวัลภายใน 31 มกราคม 2556 ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องสัตว์ป่ากัน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยมีเกมค่ะมาฝากกัน
มีเกมอีกแล้วตื่นเต้นเลย
ใช่แล้วเป็นเกมง่ายๆเลยค่ะ พอเราพูดถึงเรื่องสัตว์ป่าแล้วเนี่ย พี่นิวก็เลยมีคำถามค่ะว่า
ค่ะ
What is your favorite animals?
น้องๆนะคะ มีสัตว์ที่ชื่นชอบชนิดไหนเป็นพิเศษค่ะ โทรเข้ามาพูดคุยกันที่
ใช่ค่ะ 02
02-615-9011-12 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โทรกันเข้ามาเยอะนะคะ พี่นิว
ค่ะ
มีของรางวัลแจกให้ค่ะ เป็น จากพี่ CBB นั่นเองค่ะ มีทั้งกระเป๋านะ แอบไปดูมา มีทั้งกระเป๋า มีทั้งสีเทียนนี่เลยค่ะ
นี่อย่างที่น้องๆเห็นกันเลยนะคะมีทั้งกระเป๋า
ใน ใช่แล้วค่ะ
มีทั้งสี มีอะไรอีกล่ะ แก้วน้ำค่ะ
มีกระติก มีสมุดนิทานนะคะมีอะไรที่น่ารักมากมายเลยถ้าใครอยากได้เนี่ย
ใช่แล้ว ถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ ถ้าใครอยากได้ต้องรีบส่งเข้ามานะคะ
ใช่แล้ว
ง่ายๆมากเลยค่ะ What is your favorite animal นะคะ ลองส่งเข้ามาอย่างพี่นัตตี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
my favorite animal is cat
The cat ก็คือแมวนั่นเอง
cat แมวนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้มีคนโทรเข้ามาแล้วไปรับสายกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
มีน้องๆเข้ามาแล้วใครวะใครคะ
น้องแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลน้องแนนคะ
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ What is your favorite animal คะ
สัตว์ที่น้องแนนชอบคืออะไรเอ่ย
คืออะไรนะ ติ๊กตอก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 
ชอบ dog ค่ะ
Dog ค่ะ
dog ค่ะ
dog นี่คืออะไรคะน้องแนน
สุนัขค่ะ
เย
นี่่ ง่ายๆกันแบบนี้นะคะ ก็รับรางวัลไปเลยค่ะจากพี่ CBB นั่นเองค่ะ
เย้ ขอบคุณนะคะน้องแนน รับของรางวัลไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วยังมีของรางวัลแจกอีกหลายอย่างยังมีอีกหลายชุดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรเข้ามานะคะ ว่าเอ๊ะน้องๆมีสัตว์ที่ชื่นชอบเป็นพิเศษไหมเพราะว่าคำถามง่ายมากเลยเนาะอย่างพี่นิวชอบอะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าถาม พี่นิวอ่ะพี่นิวชอบลิงค่ะ
ชอบลิงใช่ไหมคะ
My favorite is monkey นั่นเอง
นี่ ทำไมถึงชอบลิงคะ
ใช่แล้ว เพราะว่าลิงมันเป็นสัตว์ที่ คือเขาดูมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ค่ะ
มันซน ใช่ไหมคะ ค่ะ
ซึ่งเขาเหมือนแบบเป็นต้นเผ่าพันธุ์ของพวกเราด้วยปะเออ ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออ ลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีคุณค่านะ
ค่ะ อย่างพี่นัตตี้ที่พี่นัตตี้ชอบแมวเนี่ย เพราะว่ามีคนมาบอกหลายคนมาก เวลาไปที่ไหนก็จะบอกว่าแบบพี่นัตตี้เนี่ยหน้าเหมือนแมวอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ พอเริ่มจากเอ้ยมีคนบอกว่าชอบแมวก็เลยแมวมันก็น่ารักดีนะอะไรอย่างนี้อ่ะมีน้องๆโทรเข้ามาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ค่ะน้องอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่บ้านมีแมว ตอบไป
สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะ
อ่ะ จะได้ตอบเลย
สวัสดีค่ะ
เจอรี่
น้องเจอรี่สวัสดีค่ะ
น้องเจอรี่ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เจอรี่ตอบสิลูก อือฮึ ฮะพูดเลยลูก
<laughs>
เจอรี่ อือ พูด
น้องน้องเจอรี่ต้อง
น้องเจอรี่ชอบสัตว์อะไรคะ
อายอยู่แน่เลยนะคะพี่นิวคะ
อือฮึ cat
cat cat ใช่ไหมคะน้องเจอรี่
cat ค่ะ cat
cat cat ที่แปลว่าอะไรคะ
cat
cat แปลว่าอะไรคะ
แมว
เย้
เย้เย้
แล้วของรางวัลจาก CBeebies ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะที่ช่วยกัน
<laughs> ใช่แล้ว
ช่วยคืออันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ทั้งคุณแม่คุณลูกเนี่ยมีความสัมพันธ์กันไงก็ช่วยกันตอบคำถามของเราแล้วก็ได้ของรางวัลไปใช่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าน้องๆก็อย่าอายนะคะ ที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับเราใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ตอบมาได้นะคะผิดถูกไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็อาจได้ฝึกสมองด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และเราก็ยังมีของรางวัลอีกให้น้องๆในอีกหลายชนิดอีกหลายชิ้นเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเนี่ยอยากได้นะคะ โทรเข้ามาเลยค่ะ 026159011ถึง12
2615
นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ เราก็จะไปรับสายกันเนาะ
ใช่ค่ะไปรับสายหลังไมค์กันเลย
ใช่แล้วค่ะ
แต่ส่วนตอนนี้เนี่ยไปพักชมการ์ตูนกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกิจกรรมดีๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ